รีวิว 30 น้ำหอมครับ ใช้แค่ 3 คำภายใน 3 นาทีนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะรอดไหมนะครับ ถ้าพร้อมไหมเนี่ย ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็น tag Video นะครับ ก็เขาก็แท็กต่อกันมาครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากพี่เบิร์ดเนาะพี่เบิร์ดจากช่อง Scent of Bird นะครับเขาก็ได้แท็กต่อๆกันมานะครับว่าให้เราเนี่ยรีวิว 30 น้ำหอมนะครับใช้แค่ 3 คำนะครับภายใน 3 นาทีนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยถูกแท็กโดยพี่โอ๊นะครับจากช่อง Incense นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็แท็กผมมา ประมาณสักพักก็แหละแต่ว่าผมก็เนี่ยก็ค่อนข้างจะยุ่งมากๆช่วงนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ฤกษ์แล้วนะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว แล้วก็มาอัดคลิปแบบนี้กันนะครับสนุกๆแล้วกันเนาะแบบไม่ต้องคาดหวังแล้วกันว่าผมจะพูดมีสาระหรือไม่มีสาระเนาะเพราะว่ามันก็เร็วค่อนข้างจะเร็วมากๆเนาะแล้วก็ผมเนี่ยจะใช้ตัว iPad นะครับทั้งจับเวลาด้วยแล้วก็ผมจะตั้งเตือนไว้ว่าถ้ามันครบ3นาทีเนี่ยมันจะมีเสียงดังใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะใช้ iPad ตั้งเวลาด้วย แล้วก็จะใช้ iPad ดู เป็นแบบชื่อน้ำหอมด้วยเพราะว่าผม list ชื่อน้ำหอมไว้ว่ามีตัวไหนบ้าง แต่ว่าไม่ได้ list ว่า สามคำเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะก็จะคิดมาบนหัวอยู่แล้วนะครับ มานะครับแล้วพอมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาแล้วก็จะเริ่มพูดเลยนะครับ3 2 1จับเวลาครับ Mugler Amen Pure Malt นะครับ boozy หล่อดูแพง Yves Mugler Amen Pure Havane นะครับ น้ำผึ้ง หล่อ introvert YSL Y Life นะครับ สดชื่น เด็กนักศึกษาไปเที่ยวผับได้นะครับ YSL Y EDP นะครับ คนทำงาน Bubble Gum แล้วก็มีความเซ็กซี่นะครับ Armaf Club de Nuit Intense Woman นะครับ Oud กุหลาบ เหมือน Tom Ford นะครับ Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับ เหมือน Creed Aventus มาก ๆ นะครับ Armaf Club de Nuit Milestone นะครับ ชายหาดเมลอน แล้วก็เหมือน Creed MI Armaf Club de Nuit Sillage นะครับCreed Silver Mountain Water สดชื่น ชา Viktor and Rolf Spice Bomb EDT นะครับ สดชื่น Spicy สดชื่น Spicy ใช้ง่ายนะครับ Rasasi Qasamat FH นะครับวานิลา กัวมอน หวาน Bvlgari Man Wood Neroli นะครับ สงบ Woody Floral นะครับ Michael Jordan Legend นะครับ กัวมอน ช็อกโกแลต คาปูชิโน่นะครับ Just Jack Wood Oak Oud Oud ชื้นมาก Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum นะครับหล่อ ดูรวย ทางการนะครับ Jean Paul Gaultier Le Beau นะครับมะพร้าวกะทิ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ Jean Paul Gaultier Ultra Male นะครับ Bad Boy นะครับเซ็กซี่ เข้าถึงง่ายนะครับ YSL La Nuit de L'Homme Eau de Toilette นะครับ เซ็กซี่ น้ำหอมสามัญประจำบ้าน ติดไม่ทนนะครับ YSL La Nuit de L'Homme Le Parfum นะครับ กลิ่น earthy นะครับ กลิ่นเขียวๆ กลิ่น cardamom นะครับ Tom Ford Ombre Leather นะครับ กลิ่นหนังดูแพงทางการนะครับ Valentino Uomo Eau de Toilette นะครับ ช็อกโกแลตนะครับ Nutella ช็อกโกแลต Nutella แล้วก็ ออฟฟิศนะครับ Valentino Uomo Intense นะครับ ไปเดทนะครับ แต่งตัวดีๆนะครับ ดูแพงนะครับ Acqua di Gio Profumo นะครับ Aquatic นะครับ ใช้งานง่ายสปอร์ตนะครับ Acqua di Gio Profondo นะครับ Extrovert ใช้งานง่ายแล้วก็ดูเป็นกันเองนะครับ Prada L'Homme Eau de Toilette นะครับ ใส่สูทพนักงานออฟฟิศ ดูดีนะครับ Prada L'Homme Intense นะครับ ใส่สูทดำ ดูดีราคาแพงนะครับ Hugo Boss The Scent Private Accord นะครับ ช็อกโกแลตกาแฟ Romantic Setting นะครับ Hugo Boss Bottle Intense Eau de Parfum นะครับ หรูแพง ดู เข้าถึงง่าย Mancera Instant Crush นะครับ Floral Spicy เหมือน Baccarat Rouge 540 นะครับ Montale Intense Cafe นะครับ Rose ทันไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทันไหมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30พอดีเป๊ะนะครับ Montale Intense Cafe นะครับ30 เป๊ะนะ ถือว่ามั่วด้วยนะครับ แล้วก็มีบางอันที่อาจจะไม่ถูกบ้างแต่มันก็สนุกสนุกเนาะไม่ต้องซีเรียสมันนะครับ โอ้เหงื่อแตกเลยนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่สนุกดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยแล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านด้วยใน <laughs> YouTube นะครับพี่โอด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอแท็กด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะแท็กหลายคนเลย คุณป๊อปนะครับจากช่อง Fragrance Night เนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็วันผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ลงคลิปไปเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้แท็กนะครับ แล้วก็คุณแบงค์นะจากช่องแบงค์ซ่า Channel อันนั้นก็เขาก็ลงคลิปไปเหมือนกันผมก็ไม่ได้แท็กเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็มี2ท่านนะครับที่ผมอยากจะแท็กให้ทำวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็คือช่อง Gentle Bear นะครับ อันนี้ก็เป็นพี่ท่านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีความรู้เรื่องน้ำหอมมากๆ แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องน้ำหอมมากๆนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็เป็นพี่ Prince นะครับจากช่อง Cosfume นะครับ ก็อยากจะให้ทำวิดีโอสนุกๆแบบนี้ขึ้นมาครับ อาจจะแบบไม่ได้มีสาระมากๆเท่าไหร่ แต่ก็สนุกๆแล้วกันครับ ก็อยากจะแท็กทั้งสองท่านนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกิจกรรมครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คงจะแท็กทุกๆคนเลยนะครับสำหรับทุกๆคนที่ดูช่องผมแล้วก็ทุกๆคนที่รักน้ำหอมนะครับอยากจะให้มาทำคลิปดีๆแบบนี้ร่วมกันแล้วกันอาจจะแบบไม่ได้เป็นที่ต้องโพสต์ใน YouTube ก็ได้อาจจะเป็นโพสต์ใน Facebook Instagram ก็ได้นะครับก็แล้วก็แท็กพวกผมมาหรือว่าแท็กทุกๆคนนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับน้ำหอมเนี่ยก็แท็กกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพราะว่าช่องพี่ๆเขาเนี่ยก็มียอด subscriber ที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับก็ช่องของผมเนี่ยก็เป็นช่องน้องใหม่ด้วยแล้วก็อยากที่จะขยับขยายกันต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ subscriber ใหม่ๆในช่องผมด้วยนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ EP เท่านี้นะครับขอบคุณครับ